สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เป็นไงเอ่ยอยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์กันทุกวันนะคะ ทุกวิชานะคะ เรียนและอย่าลืมนะคะว่านักเรียนจะต้องทำงานส่งด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนอยู่ที่บ้าน แต่เราก็เหมือนกับที่เราเรียนอยู่ในชั้นเรียนนะคะ วิชาศิลปะนะคะ ทัศนศิลป์วันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนในเรื่องของลายไทย ถามว่า เราจำเป็นไหมที่ต้องเรียนเรื่องของลายไทย เราจำเป็นไหมที่จะต้องรู้ความเป็นไปเป็นมาของลายไทยจำเป็นมากค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราเป็น เป็นคนไทยค่ะ แต่ละประเทศแต่ละเชื้อชาติก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเองนะคะ ดังนั้นเราเป็นคนไทยเราก็จะมีเอกลักษณ์ มีวัฒนธรรมของเราที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะคะ และได้เรียนรู้ไหมคะว่าลายไทยนะคะ เริ่มต้นมายังไงมาจากที่ไหนนะคะ และมีความเป็นมาอย่างไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ ประวัติลายไทยนะคะ เกิดจากความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นเหตุสำคัญนะคะ ให้ช่างหรือศิลปินเนี่ยประดิษฐ์ลายไทยนะคะ โดยได้แนวคิดมาจากดอกบัว พวงมาลัย ควันธูป เปลวเทียนนะคะ เป็นต้นนำมาสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆ เช่น ลายกนก ลายเปลวเพลิง ลายใบเทศ แล้วก็ลาย พฤกษชาตินะคะ จึงได้มีการศึกษาถึงที่มาของลายต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง พัฒนามาจากลายของดอกบัวนะคะ เป็นการนำรูปของดอกบัวแต่ละชนิดนะคะ เช่น ดอกบัวหลวง ดอกบัวสัตบงกฎ บัวสัตบุตรนะคะ มาพัฒนาโดยใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์นะคะ โดยการแบ่งครึ่งของดอกบัว การรวมดอกบัวเข้าด้วยกันทำให้เกิดลายกระหนกสามตัว และก็คลี่คลายเป็นลายอื่นๆต่อไปนะคะ แล้วก็พัฒนามาจากลักษณะของเปลวไฟ นักเรียนเคยเห็นเปลวไฟไหมคะ เวลาที่เราก่อกองไฟแล้วสุมๆไฟนะคะ มันก็จะมีเปลวไฟขึ้นมานะคะ เป็นการนำเอาลักษณะการเคลื่อนไหวของเปลวไฟที่มันพลิ้วไหวนะคะ มาดัดแปลงนะคะ มาสร้างสรรค์ให้มันเกิดความสวยงามที่พลิ้วไหว นะคะ เป็นลายนะคะ เปลวไฟ และการพัฒนามาจากใบไม้นะคะ ใบไม้ที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยสารพัดใบนะคะ ใบต้นนู้นต้นนี้ต้นนั้นนะคะ แต่ใบที่สวยงามในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ เขาจะเอาใบฝ้ายเทศนะคะ ใบฝ้ายเทศ ซึ่งนักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นว่าต้นฝ้ายมันเป็นยังไงนะคะ ต้นฝ้ายเทศจะเป็นใบไม้ที่มีรูปร่างสวยงามมาก มีความโค้งมนนะคะ แล้วก็ดอกของมันก็จะเป็นกลมๆนะคะ มีความบิดพริ้วข้างในนะคะ ดังนั้นจึงสร้างสรรค์มาเป็นลายใบเทศนะคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูเนาะ ต่อไปค่ะ เป็นการพัฒนามาจากลักษณะของดอกไม้ได้แก่ดอกพุดตาลดอกจอกดอกแก้วดอกมะลิดอกพกากองดอกบานเย็นดอกพังพวยนะคะซึ่งดอกไม้เหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งของลายไทยถามว่าครูขาดอกกุหลาบได้ไหมดอกกุหลาบก็ได้แต่จะเป็นการพัฒนาเขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาลายไทยนะประยุกต์ลายไทยให้เป็นอะไรที่มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะซึ่งสมัยก่อนนู้นอดีตกาลนะน่าจะยังไม่มีดอกกุหลาบนะคะยังอาจจะยังไม่มีดอกทิวลิปอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ที่ สมัยบรรพบุรุษของเราเนี่ยเขาได้พบเห็นนะคะช่างศิลป์ในตำนานนะคะเขาก็เอามาดัดแปลงนะคะเป็นลายไทยประจำชาติที่นักเรียนจะสามารถพบเห็นได้ที่ไหน ตามฝาผนังวัดตามโบสถ์ตามวิหารต่างๆนะคะซึ่งลายไทยส่วนมากก็จะอยู่ที่ เขาเรียกว่าโบราณสถานต่างๆนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้อยากเห็นนะคะนักเรียนก็ไปตามวัดนะคะอย่างวัดแถวอุตรดิตถ์มีที่ไหนบ้างโอ้โหเยอะแยะมากมายนะคะวัดเก่าแก่นะคะวัดพระแท่นศิลาอาสน์วัดดอนสักก็ประตูนะคะโบสถ์นะคะแล้วก็ประติมากรรมต่างๆที่อยู่ตามวัดนะคะที่มีทั่วไปหน้าโรงเรียนเลยค่ะวัดเสาหินก็มีนะคะเยอะแยะเลยค่ะในเรื่องของลายไทยนะคะเราสามารถไปศึกษาดูของจริงได้นะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูของจริงเราก็มาเรียนรู้นะคะในเรื่องของทฤษฎีกันก่อนนะคะ การพัฒนาจากใบไม้นะคะก็จะมีใบผักด้วยนะคะใบผักที่นิยมนำมาเขียนลายไทยก็คือใบผักกูดนักเรียนรู้จักใบผักกูดไหมคะที่มันเหมือนกับใบเฟิร์นที่มันมีมีหลายๆใบในหนึ่งช่อแล้วก็งองอกูดๆนะคะซึ่งผู้ปกครองชอบเอามาต้มนะคะจิ้มกับน้ำพริกนะคะอร่อยมากเลยค่ะ ใบผักกูดนะคะ ซึ่งมีลักษณะกลมมนไม่แหลมคมนะคะช่างศิลปินก็เลยนำมาดัดแปลงเป็นลวดลายนะคะนั่นก็คือกนกผักกูดนะคะ และต่อไปนะคะการพัฒนาลายไทยมาจากลักษณะของเถาวัลย์และไม้เลื้อยนะคะที่มีการพันเกี่ยวเลาะเลื้อยนะคะลดเลี้ยวโค้งนะคะ ลักษณะของเถาวัลย์น่ะ นะคะภาษาเมืองก็คือเคี้ยเขาเนี่ยมันจะมีความ อ่อนนออ่อนไม่ใช่อ่อนน้อมเขาเรียกว่าอ่อนช้อยมันก็จะโคตรเคี้ยวมันก็จะเลื้อยไปทั่วนะคะอันนี้คือภาษาเมืองเนาะ การพัฒนามาจากสัตว์นะคะในลายไทยจะพบการผูกลายที่นำรูปแบบของสัตว์มาใช้นะคะอาจจะเหมือนจริงหรือดัดแปลงมาตามความคิดสร้างสรรค์นะคะเช่นสัตว์ป่าในหิมพานต์ก็คือสิงห์นะคะ เอ่อ นอกจากสิงห์แล้วก็จะมีจระเข้นะคะในพุทธศาสนาเนาะแล้วก็มีพญานาคนะคะ คือลายเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งนกนะคะ หงส์ปลา สามารถนำมาดัดแปลงสร้างสรรค์เป็นลายไทยได้หมดเลยนะคะนักเรียน ดังนั้นนะคะเราจะเห็นได้ว่า ลายไทยเนี่ยจะได้รับอิทธิพลมาจากศิลปกรรมจากต่างชาติด้วยนะคะที่เห็นเด่นชัดเลยคือ จีน ขอมเขมร นะคะ เห็นได้แก่ลายห่อลายลายห่อลายหรือประแจจีนก็คือจะเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องลายเนาะคะเครื่องลายครามของประเทศจีนเนี่ยคนไทยก็จะนำมาประยุกต์นะคะเป็นลายดัดแปลงมาเป็นลายเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะลายใบแกนสตั๊ดนะคะ ของเขมรของขอมซึ่ง ก็จะมีมีเขาเรียกว่าลายลายเทพพนมนะคะแล้วก็พวกลายอับนางอัปสรสลาต่างๆนะคะซึ่งก็จะเอามาเขียนมาดัดแปลงนะคะ มาแปลงให้เป็นลายไทยแต่ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของไทยนะคะของเขมรก็จะเป็นของเขมรนะคะ ซึ่งมันสามารถเขาเรียกว่ามันเป็นการรับเอาอิทธิพลมานะคะ แล้วก็มาดัดแปลงนะคะอย่างของอินเดียก็เหมือนกันเนาะ อ่ะทีนี้นะคะเมื่อเราเรียนในเรื่องของความรู้เบื้องต้นแล้วว่าลายไทยเนี่ยมาจากไหนนะคะมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรแล้วเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนลายไทยเบื้องต้นโดยคุณครูจะพานักเรียนไปดูนะคะว่าการเขียนลายไทยเบื้องต้นมีวิธีการเขียนอย่างไรนะคะแล้วก็จะให้นักเรียนไปฝึกเขียนลายไทยกันค่ะ โอเคนะคะ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ แต่ว่าเราก็ยังอยู่กับลายไทยอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานได้สอนวาดลายไทยไปนะครับ เป็น ลายประจำยาม แต่ทีนี้ รู้สึกว่ามันเป็นลวดลายที่ยากกว่านะครับ ที่มันยังยากอยู่นะครับ ก็เลยจะมาสอน วาดเป็นอ่าเรียกว่าลายกระจังนะครับ กระจังตาอ้อย เป็นลายที่ มีวิวัฒนาการ ไอเดียมาจาก ตาตาอ้อยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตาที่ชื่ออ้อยนะ ก็คือมันจะเป็น มันจะอยู่บนต้นอ้อยนะครับ อันดับแรกก็คือแบ่งช่องสี่เหลี่ยมเหมือน ครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือ ช่องละ ห้าเซนคูณห้าเซน หรือใครจะ มีช่องที่แตกต่างจากนี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะ โอ้ยไม้บรรทัดมันยาว ขอหมุนกระดาษแล้วกันนะครับ เราก็จะขีดเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้ อ่าไม้ทัดโดนกล้องอีก เอาเข้าไป แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ด้านหลังวันการ์ดโสโครกมาก แล้วก็นะครับ จุดตรงกลางนี้นะครับ เราเอาให้มันขนานกับเส้นนี้ ก็คือความกว้างจากนี้มาถึงนี้ก็ใกล้เคียงกับตรงนี้นะครับ แล้วก็ขีดอีกรอบหนึ่ง เป็นลวดลายภายในตัวกระจังตาอ้อยนะครับ ลายไทยนี้เป็นลวดลายที่ได้จินตนาการมาจากธรรมชาติซะเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นลายกระหนกก็จะมาจากจินตนาการมาจากเปลวไฟนะครับ อ่า ทีนี้คราวนี้นะครับ ทำไมกล้องมันมืดจังเลย ส่องไฟใส่เท่าไหร่ก็ยังมืด อ่ะ ลองดูกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาวิธีแก้ไขต่อไป คราวนี้นะครับก็ เมื่อเราขีดเส้นตรงนี้เป็นเส้นภาพร่างแล้วนะครับ ต่อมา ตัวกระจังตาอ้อยมันจะเป็นโค้งๆนะครับ เป็นคล้ายๆกลีบดอกบัว เราก็จะวาดให้มันโค้งขึ้นไปนะครับ ปึ๊บ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โค้งๆขึ้นมา แล้วก็มาบรรจบที่ขอบด้านบนนะครับ ปึ๊บ นี้นะครับ ด้านนี้เหมือนกันนะครับ เราก็จะลากลงมา จุดตัดจะอยู่ประมาณนี้กับสัมผัสตรงนี้นะครับ ลากขึ้นไป แล้วก็เส้นนี้ก็ลากลงมานะครับ เพราะว่ามันเป็นมุมที่ไม่ค่อยถนัดเหมือนมุมเมื่อกี้นะครับ จะลากปื๊ดเดียวก็ไม่เสร็จนี่ครับ จะมันจะคล้ายๆดอกบัวนะครับ เสร็จแล้วด้านล่างก็เป็นคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆดอกบัว เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะหุบเข้าด้านในนิดนึง แล้วก็ค่อยๆโค้งขึ้นไปอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หุบเข้าด้านในนิดนึง แล้วก็ค่อยๆโค้งขึ้น นี่นะครับ คล้ายๆสัญลักษณ์ปตท.ยังไงไม่รู้นะครับ ต่อมายังไงเอ่ย ต่อมาเราก็จะบากเส้นนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ จุดนี้มันจะเป็นจุดที่จะโค้งๆนะครับอันนี้ก็จะโค้งๆเข้ามา นี่ก็ โค้งโค้งนะครับ ด้านล่างก็โค้งรับกันลงมานะครับ นี่ ด้านในก็คล้ายๆกันนะครับ เราอาจจะขีดเป็นชั้นในอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงด้านในนี้แบบ ความสามารถเฉพาะตัวเลยนะครับ กะเอานะครับ อันนี้ก็คือ ลวดลายพื้นฐานของตัวกระจังนะครับ ทีนี้ อย่างที่วาดให้ดูในครั้งที่แล้วนะครับ ตัวกระจังมันจะ มี มีการ เพิ่มลวดลายเข้าไปได้อีกนะครับ อย่างเช่น บากตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ วาดโค้งโค้ง เหมือนตรงนี้เลยนะครับ อ๋อ เอาอย่างลบๆนิดหนึ่ง ขีด ผิดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ก็ได้อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ หรือ ยังอยากจะใส่ลวดลายลงไปอีก เราอาจจะ วาดเพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โค้งลงไปนะครับ นี่ เราก็เพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับ มี มีลายต่อตรงนี้เพิ่มอีก ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ เพิ่ม จริงๆก็ต้องขีดตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ว่า ถ้า มั่นใจแล้วก็ ไม่ต้องขีดก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะ มีลวดลายเพิ่มได้ นะครับ ตามแต่เราต้องการเลย นี่คือ ลายกระจังตาอ้อยนะครับ หรือเราจะใส่เพิ่มเข้าไปอีกก็ได้นะครับ ใส่ยังไงดีล่ะ อย่างตรงนี้ก็ สามารถ ใส่ลวดลายย่อยๆลงไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหลมๆ อันนี้ก็จะเป็น มีน้องๆถามว่า สอนวาด หนุมานเป็นแบบลายไทยได้ไหม คือพี่ก็วาดได้นะครับ แต่ว่า ไม่ได้ถนัดความเป็น ไม่ได้ถนัดที่จะเขียนภาพลายไทยสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าสอนไปเดี๋ยวจะ ผิดครูนะครับ เนี่ยครับ เราอาจจะเพิ่มเติมตรงนี้ พอเราเพิ่มเติมตรงนี้เราก็อาจจะ ใส่ลวดลายเพิ่มอีกได้ นะครับ เพื่อให้มัน สอดคล้องกันนะครับ ถ้าเติมเยอะอาจจะ เละนะครับ ก็เติมเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่ ไม่พอนะครับ อาจจะเติมเป็น หัวอย่างนี้อีกก็ยังได้นะครับ เนี่ยครับ โอเคไหมเอ่ย ก็ลองวาดกันดูนะครับสำหรับ การวาดลาย กระจังตาอ้อยนะครับ อาจจะ เป็นเส้น เพิ่มขึ้นมาแล้วอันนี้ก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอีกก็ได้นะครับ เอาแบบ ไม่รู้ว่าถูก แบบถูกลายเขาหรือเปล่านะครับอันนี้ ฟึบ นะครับ ก็สามารถเพิ่มเติมลวดลายเข้าไปได้ แต่ลายตรงนี้ไม่รู้จะไปเติมยังไงนะครับ ไม่รู้จะแก้ไข พื้นที่ว่างตรงนี้ ยังไง ก็ลองดูนะครับ ลองวาดกันดูว่า จะยังไงนะครับ อันนี้ให้ดู ระหว่างที่มุมขอบไอ้ฟากนี้จะเป็นลักษณะ โล้นๆนะครับ ที่ไม่มีอะไรมาก แต่ฟากนี้เราจะ ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ มันก็จะสามารถ ใส่รายละเอียดได้นะครับ ถ้าเรารู้จักลายมากพอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ จบแค่นี้เลยเหรอ อ่ะ ก็ฝากน้องๆนะครับ ไปทดลองวาดกันดูนะครับ สำหรับลาย กระจังตาอ้อยนะครับ ที่ ก็ยังมั่วอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เข้าใจความเป็นลายไทยสักเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ